ชลบุรีนะคะได้จัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมหอมไอดินวิถีถิ่นบ้านหนองพลับส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าแหล่งท่องเที่ยวชุมชน นายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงานถนนสายวัฒนธรรมหอมไอดินวิถีถิ่นบ้านหนองพลับณลานวัดเวลุวรารามตำบลหนองตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยมีนายวีกิจมานะโรจน์กิจในอำเภอบางละมุงและนางสุภาวีบำรุงศักดิ์วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมงานทางที่จังหวัดชลบุรีนะคะได้มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งเชิงนิเวศวัฒนธรรมและวิถีชุมชนซึ่งทางจังหวัดได้สนับสนุนโครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยเฉพาะในชุมชนคุณธรรมเพื่อรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกโดยชุมชนตะเคียนเตี้ยมีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะเช่นวิถีมะพร้าวกาแฟมะพร้าวและบ้านร้อยเสาที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดได้งานนี้ค่ะจัดขึ้นทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะระหว่างวันที่ สองถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้โดยมีตลาดวัฒนธรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและคอนเสิร์ตจากศิลปินดังกล่าวหลายท่านด้วย